สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูหยกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวน2จำนวนแบบที่ไม่ต้องยืมไม่ต้องทดกันให้ปวดหัวเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 เนี่ย เขาก็จะนำจำนวนที่มากกว่าตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า ในที่นี้ก็คือ 7,894 ตั้งลบด้วย 200 2,463 นะคะลบออกมาเสร็จสับแล้วปุ๊บ เราจะได้ 5,431 แล้วเราก็จะต่อออกมาต่อ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า เวลาที่เขาเขียนแสดงวิธีทำเนี่ย เขาจะไม่ใส่ลูกน้ำหรือจุลภาคตรงนี้นะลูกเนี่ยไม่ใส่ เขาจะมาใส่ตรงที่ตอบตอบเลย เอาแบบนี้เลยนะคะมาดูกันที่ข้อ 2 ข้อ 2 เรานำ 18,765 ตั้ง นำมาลบกับ 2,340 นักเรียนตั้งหลักให้ตรงนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย พันหมื่นให้ตรงกันนะคะ 5ลบ0ได้เท่าไหร่คะลูก 5ลบ0ได้ 5 6ลบ4เหลือ 2 7ลบ3เหลือ 4 8ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ8ลบ2เหลือ 6 แล้วก็ 1เนี่ย ไม่มีตัวที่จะลบแล้ว จึงมาลงมาค่ะ เหลือ 1 ข้อนี้ตอบ 16,425 ให้นักเรียนต่ออบตอบเป็นเลขไทยนะคะ ในใบงานนี้เนี่ยจะมีข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เนาะ ให้นักเรียนนำกลับไปทำเป็นการบ้าน ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องทำวันนี้โหเสร็จเลย ไม่จำเป็นเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ